หรือสมเด็จย่าอันเป็นหนทางนำไปสู่ความสุข ตลอดจนได้นำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับ พระราชหฤทัย ซึ่งตลอดระยะเวลาแก่อาณาประชาราษฎร์ เสมือนว่าทรงมีพระบารมีเคียงข้างพระวรกายสถิตในพระราชหฤทัย และเคียงข้างพระราชบัลลังก์มิเคยห่าง รวมไปถึงการนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับพระปรีชาสามารถในพระองค์หลากหลายด้าน ซึ่งเป็นปวงชนของพระองค์อย่างยิ่ง และพระราชกรณียกิจเสด็จเยี่ยมเยียนราษฎร ภาพอันคุ้นตาแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายชัดอยู่ในหัวใจของพสกนิกรชาวไทย คือภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้ากันดารเสมือนไม่ทรงเหน็ดเหนื่อย เล่มที่สองพระราชพิธีบรมราชาภิเษก นำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับการเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ พระราชพิธีบรมราชาภิเษกและพระปฐมบรมราชโองการ เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ที่พระบาทสมเด็จพระราชพิธีแห่งพระมหาบารมี ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงแสนยานุภาพบุญญาบารมีและความศักดิ์สิทธิ์สูงส่งแห่งองค์พระมหากษัตริย์ไทย เล่มที่สาม ในทั่วทุกมุมโลกของประเทศ ปิดท้ายด้วยความงดงามและความยิ่งใหญ่แห่งพระชาผ่านไปยาวนานเท่าไร หนังสือพอเพียงชุดเพียงพ่อก็พอเพียง คือผลงานอันเป็นสิริ มงคลเพื่อนำไปสู่ความวัฒนาก้าวหน้า และ หรือสมเด็จย่าอันเป็นหนทางนำไปสู่ความสุข ตลอดจนได้นำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับ พระราชหฤทัย ซึ่งตลอดระยะเวลา
ฝนหลวงต่างๆนะครับ วัตถุประสงค์ที่เราทำหนังสือ ทั้งหมดก็จะเป็นกล่อง หนึ่งชุด สามเล่ม
หนึ่งชุดมีสามเล่ม
ใช่ครับ
ความคิดของเด็กและเยาวชน นะได้เป็นนักประดิษฐ์ซึ่งหนังสือชุดนี้ก็เป็น พระราชกรณียกิจนะครับแล้วก็
แล้วท่านก็มีดำริว่าอยากให้ทางมูลนิธิเนี่ย ดำเนินโครงการของพระองค์ท่านในเรื่องของการ สนับสนุนให้เยาวชนเนี่ยรักการอ่านนะครับ ก็เป็นที่มาของการทำหนังสือชุดนี้ขึ้นมาเราก็มีการประชุมกันแล้วก็คิดว่าจะทำอย่างไรเก็บ อยู่บนหิ้งหรือในห้องสมุดเด็กเล็กๆอะไรนะฮะ ก็เป็นที่มาของหนังสือป๊อปถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่ทรงพระเยาว์ศึกกับพระราชินีแล้วก็ว่าเราเราคัดมาแล้วก็รีเสิร์ชเอารายละเอียดทั้งหมดมานะครับในเล่มที่ต่างๆเพื่อให้เยาวชนเนี่ยได้ทราบใน กังหันชัยพัฒนา ฝนหลวงต่างๆนะครับ วัตถุประสงค์ที่เราทำหนังสือ
แล้วก็คงจะทางมูลนิธิก็คงจะเดินทางไปมอบหนังสืออีกครั้งหนึ่งทั่วประเทศนะครับ ถือว่าได้รับเกียรติอย่างยิ่งของ ชาวจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ให้เกียรติกล่าวขอบคุณทางประธานมูลนิธิรวมทั้งผู้แทนองค์กร
วัฒนา ที่ได้มามอบหนังสือในวันนี้ตลอดจนคณะกรรมการที่มาด้วยก็ในนามของคนพิษณุโลกและโรงเรียนที่อยู่ในเขตเทศบาลนครพิษณุโลกก็ขอขอบคุณ ทางมูลนิธิสิริวัฒนาที่ได้นำหนังสือดีๆและมีค่าเหล่านี้มามอบให้ ก่อนอื่นดิฉันขอเรียนความเป็นมาส่งจำหน่ายทั่วโลกชื่อบริษัทสิริวัฒนาอินเตอร์ปรินติ้งนะคะไทยเรานี่เองแล้วหลังจากที่ท่านมียอดจำหน่ายเนี่ยเป็นปีๆนึงที่บรรจุอยู่ในหนังสือเนี่ย มันเป็นอะไรที่เด็กรุ่นใหม่น่าสนใจและน่าติดมหาชนอยู่ในตลาดหุ้นและเมื่อกี้ท่าน โรงเรียนใดที่จะทำหนังสือเวลาสั่งออเดอร์มาอะไรอย่างเงี้ย ต้อง zero defect อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีเลยคุณภาพต้องเนี้ยตรวจ ที คิว เอ็ม ด้วยอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นนอกจากเราจะได้รับมอบหนังสือวันนี้แล้วเนี่ยที่สิริวัฒนาที่ได้นำหนังสือดีๆเหล่านี้มามอบให้และพวกเราเชื่อว่า ครั้งนี้คงไม่ใช่ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่ท่านจะมาและหวังว่าคงจะมีโอกาสดีๆได้รับมอบหนังสือหรือทำงานร่วมกับมูลนิธิสิริวัฒนาต่อไปในอนาคต
โรงเรียนเทศบาลสามชุมชนวัดท่ามะปราง
ไหน
โรงเรียนเทศบาลห้าวัดพันปี ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลนครพิษณุโลกครับ คุณอัญชลีสุขันธวรัตน์ หอสมุดเทศบาลนครพิษณุโลก คุณเกษินีไพศาล ผู้แทนจากโรงเรียนจากการบุญครับ ตามด้วยโรงเรียนวัดจันทร์ตะวันออก ครับ ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนขออนุญาตเรียนเชิญครับ ทาราม ตามด้วย โรงเรียนวัดศรีวิสุทธารามครับ ท่านรองผู้อำนวยการนะครับท่านรองสนั่นฝ้ายแดง โรงเรียนพดุงราชนะครับ คุณวิกรกลิ่นทองเป็นผู้แทน เซนนิโคลัสนะครับท่านผู้จัดการสิริคุณตั้งอารมณ์มั่น ตามด้วยโรงเรียนอนุบาลโรจนวิทย์เลยนะครับอนุบาลโรจนวิทย์ไทยกล้าอนุบาลประชาราษฎร์อนุบาลบางจัน อนุบาลโรจนวิทย์ครับ เชิญเลยครับอนุบาลโรจนวิทย์ อ๋อ next จารย์อันนี้จารย์จาก นี่อนุบาลประชาราษฎร์นะครับ อาจารย์พงศักดิ์ต่อไป ผู้แทนจากโรจนวิทย์นะครับเชิญครับ โรงเรียนไทยกล้าวิทยาครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนครับขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านผู้อำนวยการกฤตชัยวัฒน์ไทยเกรียงไกรยศครับ ไทยกล้านะครับ อนุบาลวังจันทร์มาหรือยังครับ ขอเรียนเชิญอนุบาลวังจันทร์นะครับ ท่านอาจารย์อนงนะครับจากโรงเรียนอนุบาลวังจันทร์ อนุบาลโรจนวิทย์ป้อมเพชรครับ โรจนวิทย์ป้อมเพชร อาจารย์ อนุบาลโรงเรียนโรจนวิทย์มาลาเบียงครับ
โอเค
อาจารย์นาฏรีนะครับ จากอนุบาลจากโรงเรียนโรจนวิทย์ต่อไป โรงเรียนสิ่งหมินครับ อาจารย์สุภวรรณฟักบาพิษณุโลกครับ อาจารย์สนิททักท้วง ตามด้วยโรงเรียนบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีพิษณุโลกครับ ท่านผู้อำนวยการท่านผู้อำนวยการ ในซองนี้จะเป็นรายชื่อผู้ให้การสนับสนุนในการจัดพิมพ์ด้วยนะครับถ้าใน ต่อไป ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเทศบาลนครพิษณุโลกครับท่านผู้อำนวยการสุธรรมลังกาพินครับ ในซองเนี่ยจะเป็นรายชื่อผู้ที่ให้การสนับสนุนในการจัดพิมพ์นะครับ องค์กรไหนที่ได้รับไปแล้วก็ ช่วยกรุณา ตอบรับนะครับว่าได้รับหนังสือแล้วอาจจะเป็นหนังสือขอบคุณไปด้วยนะครับ ในซองไม่มีเงินนะครับ โรงเรียนเทศบาลสามชุมชนวัดท่ามะปราง โรงเรียนเทศบาลห้าวัดพันปี ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลนครพิษณุโลกครับ คุณอัญชลีสุขันธวรัตน์ หอสมุดเทศบาลนครพิษณุโลก คุณเกษินีไพศาล ผู้แทนจากโรงเรียนจากการบุญครับ ตามด้วยโรงเรียนวัดจันทร์ตะวันออก ครับ ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนขออนุญาตเรียนเชิญครับ ทาราม ตามด้วย โรงเรียนวัดศรีวิสุทธารามครับ ท่านรองผู้อำนวยการนะครับท่านรองสนั่นฝ้ายแดง โรงเรียนพดุงราชนะครับ คุณวิกรกลิ่นทอง เป็นผู้แทน เซนนิโคลัสนะครับท่านผู้จัดการสิริคุณตั้งอารมณ์มั่น ตามด้วยโรงเรียนอนุบาลโรจนวิทย์เลยนะครับอนุบาลโรจนวิทย์ไทยกล้าอนุบาลประชาราษฎร์อนุบาลบางจัน อนุบาลโรจนวิทย์ครับ เชิญเลยครับอนุบาลโรจนวิทย์ อ๋อ ไม่ อาจารย์อันนี้อาจารย์จาก นี่อนุบาลประชาราษฎร์นะครับ อาจารย์พงศักดิ์ต่อไป ผู้แทนจากโรจนวิทย์นะครับเชิญครับ โรงเรียนไทยกล้าวิทยาครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนครับขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านผู้อำนวยการกฤตชัยวัฒน์ไทยเกรียงไกรยศครับ ไทยกล้านะครับ อนุบาลวังจันทร์มาหรือยังครับ ขอเรียนเชิญอนุบาลวังจันทร์นะครับ
ตลอดเทคก่อนนะไม่ได้ แฟลชดิส
ท่านอาจารย์อนงนะครับจากโรงเรียนอนุบาลวังจันทร์ อนุบาลโรจนวิทย์ป้อมเพชรครับ โรจนวิทย์ป้อมเพชร อาจารย์ อนุบาลโรงเรียนโรจนวิทย์มาลาเบียงครับ
อืม
อาจารย์นาฏรีครับ จากอนุบาลจากโรงเรียนโรจนวิทย์มาลาเบียงต่อไป โรงเรียนสิ่งหมินครับ อาจารย์สุภวรรณฟักบอพิษณุโลกครับ อาจารย์สนิททักท้วง ตามด้วยโรงเรียนบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีพิษณุโลกครับ ท่านผู้อำนวยการท่านผู้อำนวยการ
ถ่ายไม่ทันแล้ว
ขออนุญาตรวมทั้ง ผู้แทนจากองค์กรทางการ
เออเดี๋ยว มาเรื่องกันแล้ว